นะตรงมาเลยใช่ไหมเนี่ยว้าว ออยู่ไข่ขึ้นเลยัวเพียบเลยไม่ขายแกลงไง้ม่ขายกก็ไม่ขายขแล้วบอกว่าสามเเก็บไปเท <นะ S 1> ่ไหรนะปีนด่ารวมทีปีเท่าไหร่20ปีได้ล40ล้ไงลกทุนที่เขาบอกมีมาครบม็กโคลงทุนสามเบอแล้วทิ้งไว้ยี่สิบปีต่อมาอได้สี่สิบล้าน กูไม่รู้อนาคตรเขาจะเอกสารใม่มากูรู้กูลงตัวแล้วเป็นล้านแล้วคือคือมันพูดได้อ่ะคืออย่าลงเนี่ยนะทุกคนเนี่ยที่มันรวยรวยเพราะหุ้นนะบางคนเนี่ยฝากเงินออมไม่กู้คนลูกเก่ากับคกใหม่โภกออมออมเพียบเราไปออมเข้าธนาคารมันก็ได้แค่ไม่กี่บาทแต่ว่าถ้าซื้อเงินก็คอยทุนไปเฉยอีกบ้ามันมีสองความคิดครับ ความคิดได้คืพูดความไปสอเป็นทองอันบ้านสองตัวเล่นอย่าลืมว่าทองตอรุ่นเราเนี่านล้สี่ร้อยนะถ้วตอนที่เราแปดตันไม่ไม่ของผมบานล้สี่ร้อยคือเกิดอะแรได้อยแล้วพอต่อไปนี้ตอนที่พอผมอายุเท่าไหร่สิบหกสิบเจมันบานสามพันห้าแต่ขอแน้นของพ่อปา้สี่ร้อยแต่ไม่จ่าเลยที่ดีที่ดแค่ตลาดมันก็ัน ขึ้นขึ้นเลยอะแต่ทองคำมันขึ้นเร็กวาใ่ข้างหน้าที่หลือค้าแรนทองคำันขึ้นสิบเ่าได้สายเลอัสตันตัโดนตีอะก็วันนี้ตาีอยู่ปลายเลยบินเลยโอเค ของเรา4 4เราโชว์ไปนะโชว์เราขอแสดงเปรียบเทียบกันเหมือน

and jim No at 10. एट दैट इज अबाउट आंसर आवर पॉइंट ऑन द टॉपिक जैसे रो बाय वो 0 बाय ये है देखो वो भी तो वो

اچي سٹاپ سر اچي بچي دو पैक <laughs> पर پھر پアントري جو کلاي ڏسو هاڻي سوال آهي سر สปีกแล้วเรืองไม่จไหลตรงนอยางนู้าตองไปนีนคือไราทเนี่ 坏了，咋？这边。 好吧，别说<水>了。 Kọ́bẹ déetọ́bẹ̀dé déetọ́bẹ̀ kí?